ท่านทั้งหลายก็จะได้เรียนวิสุทธิมรรค สืบต่อจากคราวที่แล้วมา ในคราวที่แล้วกำลังกล่าวถึง เหตุให้ ศีลบริสุทธิ์สี่อย่างมีปาติโมกขสังวรศีลเป็นต้นสำเร็จ นะเหตุในที่นี้ก็คือทำบางอย่างนั่นเอง นะ หน้า43ก่อนก็แล้วกันนะครับ ครับ ถ้าหากว่าไม่มีธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นแม้ว่าท่านจะปรารถนา จะให้ศีลข้อนั้นๆสำเร็จก็ไม่อาจสำเร็จได้ นะ ปาติโมกขสังวร นะครับ สำเร็จได้ด้วยอาศัยอะไร ศรัทธา นะครับ ถ้าหากว่าท่านไม่มีศรัทธา เชื่อ ปักใจลงไปว่าที่ทรงบัญญัติไว้นี้เป็นประโยชน์แก่ผู้ประพฤติปฏิบัติตามแน่แท้อย่างนี้แล้วไปเจอสิกขาบทเล็กสิกขาบทน้อย ที่เป็นเรื่องห้ามหยุมหยุมหยิมหยิมก็จะไม่คิดที่ประพฤติปฏิบัติตาม ปาติโมกขสังวรศีลก็เสียหายไป นะเช่นว่า เอาอาหารเหลือเดนไปทิ้งในแอ่งน้ำน้อยอย่างนี้นี่ก็เป็นอาบัติ ขุดดินถางหญ้าก็เป็นอาบัติ นะดูแล้วดูเหมือนว่าการขุดดินถางหญ้านะ น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า นะครับคือว่าจะทำสถานที่อยู่ ให้สะอาดให้หมดจดไม่เป็นที่รกรุงรังเป็นที่อยู่อาศัยของ สัตว์ ร้ายสัตว์อันตรายต่างๆมีงูตะขาบเป็นต้น นะก็น่าจะเป็นการดีที่ขุดที่ถาง ออกไปแต่ปรากฏว่าพระทำไม่ได้ นะครับ ถ้าหากว่าไม่มีศรัทธา เชื่อ นะ ในความตรัสรู้ของพระตถาคตเพียงพอก็อาจจะ ประพฤติละเมิดได้เห็นเป็นเรื่องไม่สำคัญปาติโมกขสังวรศีลก็เสียไป นี่เป็นตัวอย่างที่ ชี้ให้เห็นได้อย่างชัดๆเพราะฉะนั้นอาศัยศรัทธาท่าเดียว ปัญญาเอาไว้เรื่องอื่นนะครับ ที่จริงก็อาศัยปัญญาด้วยอาศัยความเพียรเป็นต้นด้วยนั่นแหละแต่เทียบกันแล้วศรัทธานี่ออกหน้าสำหรับปาติโมกขสังวรศีลนะครับ ส่วนอินทรียสังวรศีลสำรวมอินทรีย์นั้นอาศัยสติ นะครับ เพราะว่าอภิชฌาโทมนัสกิเลสทั้งหลายจะไหลเข้าไปครอบงำจิตของผู้นั้นได้ก็เกี่ยวกับว่า ปราศจากสติเป็นบานประตูปิดทวาร ทวารมันแปลว่าประตูอยู่แล้ว เปิดโล่งอยู่อย่างนั้นนะครับก็สบาย นะความยินดีก็ได้โอกาสนะเปิดโล่งดีแท้ฉันเข้าไปดีกว่า นะ เสร็จแล้วก็ออกมาโทมนัสก็เหมือนกันก็ได้ช่องฮะก็เปิดโล่งไว้ดีฉันก็เข้าไปดีกว่านะครับแต่พอมี สติเป็นบานประตูปิดเสียทีเดียวอภิชฌาโทมนัสเหล่านั้น นะครับก็ไม่อาจจะไหล เข้าไปทางตาครอบงำจิตนะ ทางหูครอบงำจิตเป็นต้นได้เลยนะครับ นะ <coughs> หยุดอยู่แค่เห็นแค่ได้ยิน นะครับ ไอ้การที่จะเข้าไปครอบงำจิตได้ก็เกี่ยวกับพอเห็นพอได้ยินแล้วก็มีการถือเอานิมิตอนุพยัญชนะ ว่าคนสัตว์หญิงชายเป็นต้นนะครับ นั่นแหละการถือเอานิมิตอนุพยัญชนะแสดงว่าทิ้งสติไม่มีสติมาควบคุมอยู่ที่ตาที่หู ถ้ามีสติควบคุมอยู่ที่ตาที่หูรักษาตารักษาหูอยู่จริงๆจะไม่ไปสนใจอารมณ์ นะภาพที่เห็นเสียงที่ได้ยิน เห็นก็เห็นไปได้ยินก็ได้ยินไปแต่ว่าไม่ถือเอาเป็นสาระว่างั้นเถอะ มาสำรวมอยู่ที่การเห็นการได้ยินซะแทน นะคือมาตั้งอยู่ที่ตาที่หูนี่แทน คราวนี้ก็เท่ากับมีบานประตูคือ สติ นะปิดกั้นไว้ นะก็ความยินดียินร้ายก็ไม่ปรากฏผุดโผล่ขึ้นมาในใจ นะครับ ถ้าปลดปล่อยสติเมื่อไหร่ถ้าทิ้งสติเมื่อไหร่ก็เป็นอันว่าเสร็จเมื่อนั้น นะฮะ นี่คือความที่พูดในคราวที่แล้ว นะครับ <coughs> ทีนี้อยากจะถามความรู้จากท่านทั้งหลายที่เรียนมาตั้งแต่ต้น นะ ในหน้าที่43นะครับย้อนมานิดนี่นะ ที่ว่าไม่พึงเป็นผู้มีนัยตาลอกแลกเหมือนลิงในป่า เหมือนเนื้อตื่นในดงเหมือนเด็กอ่อนสะดุ้งกลัว พึงทอดสายตาลงเบื้องต่ำพึงเป็นผู้เหลือบดูชั่วเอก นะ <coughs> เป็น ไม่พึงไปสู่อำนาจแห่งจิตที่วอกแวกเหมือนลิงในป่าขอถามสักบรรทัดเถอะ คำว่าพึงทอดตาลงเบื้องต่ำพึงเป็นผู้เหลือบดูช่อเอกอย่างนี้เป็นการสำรวม เป็น สำรวมอินทรีย์นับว่าเป็นผู้มีอินทรียสังวรศีลใช่ไหม เพราะข้อความนี้เนื่องอยู่ในคำอธิบายอินทรียสังวรศีล ใช่หรือเปล่าครับ พึงทอดตาลงเบื้องต่ำพึงเป็นผู้เหลือบดูช่อเอก นับว่าเป็นผู้มีอินทรียสังวรศีลใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่และเป็นอะไรล่ะถ้าทำอย่างนี้ เป็นส่วนหนึ่งของอินทรีย์สังวรศีล เป็นส่วนหนึ่งยังไงครับ ก็คือเป็นอินทรียสังวรศีลนั่นเองนั่นแหละจะเป็นส่วนหนึ่ง นะหรือหลายส่วนก็ตามแต่ว่านับว่าเป็นอินทรียสังวรศีลใช่ไหม นะ
ใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้
ใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้มีอย่างนี้อีกนะ จะว่าเดี๋ยวก็ตามมีแหละจะว่าใช่ก็ไม่ใช่จะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่แบบไม่ใช่
ถ้าตาไปใจไม่สำรวมมันก็ไม่ใช่
นะครับ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิครับไม่ใช่อยู่ที่อาการภายนอกที่ไปทำเอา นี่เป็นคำตอบที่ดี นะครับ มันขึ้นอยู่ว่า ตอนที่ถ้าทอดตาลงเบื้องต่ำไม่เหลียบดูช่วยเอกนั้นนะครับมีการถือเอานิมิตอนุพยัญชนะหรือเปล่า นะ ถ้ายังมีการถือเอานิมิตอนุพยัญชนะอยู่นะครับ ก็ยังนับว่าไม่มีหรอกอินทรียสังวรศีลนะครับ แต่ว่าจะไม่มีศีลอะไรเสียเลยก็ไม่ใช่นะ คนไม่มีศีลไม่ประพฤติอย่างนี้นะนึกอยากจะดูดูก็ดูเหลียวไปข้างนั้น เหลียวไปข้างโน้น นะครับ นะ ถ้า มีอาการเป็นอย่างนี้อย่างน้อยมีปาติโมกขสังวรศีล นะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นว่าต่างกันยังไง นะครับอาการภายนอกที่แสดงออกมาเหมือนกันทีเดียว คนมีปาติโมกขสังวรศีลกับมีอินทรียสังวรศีลด้วย นะต้องใช้คำว่าด้วย นะครับเพราะว่ามีอินทรียสังวรศีลแต่ไม่มีปาติโมกขสังวรศีลมันไม่มี อินทรียสังวรศีลเนี่ยควบคุมปาติโมกข์ดูแล้วท่านถึงได้บอกว่าเหมือนรั้วที่เขา นะกั้นไว้นะไม่ให้โคมากินข้าวกล้าไง นะครับมีอินทรีย์สังวรศีลก็เหมือนมีรั้ว นะครับ ป้องกัน ไม่ให้โคคือกิเลสมากินข้าวกล้าคือ ปาติโมกขสังวรศีลทำให้สังวร ปาติโมกขสังวรศีลเนี่ยเสียไป นะครับ <coughs> นะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่กล่าวแล้วนั่นแหละถ้าหากว่า ทอดสายตาเบื้องต่ำเหลือบดูช่วยเอกอย่างนั้นแต่ยังมีการถือเอานิมิตอนุพยัญชนะอยู่คือเห็นสาระในสิ่งที่เห็น ในสิ่งที่ได้ยินอยู่นะครับก็ยังนับว่าไม่มีปาติโมกขสังวรศีล แล้วจะประพฤติอย่างนี้อยู่ได้ไม่นาน นะในที่สุดมันก็ทนความยั่วยาวของกิเลสไม่ไหวเพราะไปถือเอาสาระมันก็อยากมอง นะให้เห็นชัดต่อไปอีกนะครับ นะคราวนี้ก็จะทิ้งเบิ่งเหลียวไปดูข้างนั้นข้างนี้ ปาติโมกขเสียท่านถึงได้บอกว่าอินทรีย์สังวรศีลนะ ปกป้องคุ้มครองปาติโมกขสังวรศีล นั้นนะครับที่พูดอย่างนี้ถูกแล้วนะครับ <coughs> ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ได้ไม่นานในที่สุดจะ พูดยังไงดีเอาเป็นว่าตบะแตกก็แล้วกัน <laughs> ทำเคร่งอยู่ได้ไม่นาน <laughs> ในปาติโมกขสังวรศีลนะท่านจะนึกได้นะครับถึงคำพูด เกี่ยวกับปาติโมกขสังวรศีลอยู่คำหนึ่งว่า อาจาระโคจระสัมปันโน แปลว่าถึงพร้อมด้วยอาจาระคือความประพฤติดี และโคจระ ซึ่งโคจระนั้นแบ่งเป็นสามอย่าง นะ อะไรนะอารักขะโคจระ นะอุปนิสยโคจระอุปนิพันธะโคจระ <coughs> นะ อารักขะโคจระคือโคจรที่ต้องรักษา คือต้องระมัดระวังรักษาไอ้ตาหูเป็นพิเศษในเวลาไป สถานที่โคจรคือเที่ยวที่เที่ยวบิณฑบาต นะครับ วาระนั้นเวลาไปนะท่านก็จะแนะนำไว้ว่าณหัตถิงโอโลเกนโตคัจจติณอัสสังโอโลเกนโตคัจจติเป็นต้น แปลว่าไม่เดินดูช้างไม่เดินดูม้า นะไม่เดิน ดู พลเดินเท้าไม่เดินดูหญิงไม่เดินดูชายถ้าว่า เหลือบดูเพียงชั่วเอก นะครับนี่เป็นคำอธิบายในปาติโมกขสังวรศีล นะครับต่างหากไม่ใช่ในอินทรีย์สังวรศีล นะ พอมาในอินทรีย์สังวรศีลก็เหลือบดูชั่วเอกเหมือนกันนะครับมันต่างกันที่ตรงไหน ได้คำตอบแล้วนะครับว่าอยู่ที่ใจ นะครับ คือใจที่มี การสำรวมรักษาตาหูอยู่นะที่จริงนะ ถ้าจะพูดให้ตรงทีเดียวนะอยู่ที่ว่ามีสติคุ้มครองตาหูด้วยหรือเปล่า นะครับถ้ามีก็นับว่ามีอินทรียสังวรด้วยนะ ปาติโมกขสังวรศีลเนี่ยอยู่แค่นี้เอาทางตาเป็นเครื่องเปรียบเทียบนะครับว่า ดูในสิ่งที่ควรดู นะเช่นว่าจะไปเที่ยวบิณฑบาตพระนะครับ ก็จำต้องใช้สายตาดู กำหนดประโยชน์ไว้ก่อนนะครับ ว่าจะไปเพื่ออะไร ไม่ใช้สายตาแล้วมันจะเกิดความสะดวกอะไรขึ้นมาหรือเปล่าเลย นะเพราะก็ต้องมีการใช้สายตาแต่ว่าเพียงเพื่อกำหนดเส้นทางที่จะไปเที่ยวบิณฑบาตเท่านั้น ว่าควรจะเดินตรงไปหรือว่าควรเดินเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายประการใดเพียงเพื่อให้เห็นตอเห็นหนามซะก่อนจะเดินไปถึงไปเหยียบมันเข้า นะถ้าไม่มองออกไปเบื้องหน้า นะครับ กำหนดไว้ซะก่อนก็อาจจะไปสบอันตรายไปเที่ยวเหยียบตอเหยียบหนาม ตอไม่เหยียบนะสะดุด นะครับหนามจะไปเหยียบ เพียงเพื่อที่จะได้กำหนดรู้ว่าเส้นทางนั้นมีหมาดุ นะช้างดุ สุนัข ม้าดุเป็นต้นนะไปเห็นอย่างนั้นก็เลี่ยงไปทางอื่นเสีย นะไม่ใช่เพื่อจะไปดูรูปสวยๆงามๆอะไรต่ออะไรนะครับ นั่นแหละ แค่นี้เป็นปาติโมกขสังวร ปาติโมกขสังวรให้เห็นได้ นะครับ ทีนี้อินทรียสังวรเป็นยังไง นะเวลาเห็นนะครับสำรวม นะครับ ไม่มีการถือเอานิมิตอนุพยัญชนะ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องยาก ถ้าหากไม่มีการเจริญสติปัฏฐานอบรมสติมาให้ดีก่อนนะครับไอ้เรื่องที่จะไม่เอาไม่ถือสาระในภาพที่เห็นในเสียงที่ได้ยิน เป็นไปไม่ได้จะต้องถือ แต่ถ้าเราเจริญสติสัม ปัฏฐานมาดีแล้วนะครับ จะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ตามเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นต้นก็ตามสติเข้มแข็งขึ้นมาเพราะเหตุนี้ก็จะกระจายไปตามทวารต่างๆได้ คือจะดูก็ดูด้วย ดูอย่างมีสติกำกับจะฟังก็ฟังอย่างมีสติกำกับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะมีสตินะ ไปเขาเอง นะครับ คราวนั้นนะครับเห็นก็เห็นไปนะ เห็นก็เห็นไป จริงอยู่ออกจากการเจริญสติปัฏฐานไม่มีนามไม่มีรูปเป็นอารมณ์ นะแต่ถึงกระนั้น ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญ กับรูป ที่เห็นเสียงที่ได้ยินเกินเลยไปจากประโยชน์ที่ประสงค์นะครับเช่นพระจะเดินไปนะ ท่านจะมองคนบ้างก็กำหนดแค่ว่ามีใครจะใส่บาตรเท่านั้นเอง นะจะไม่เกินเลยไปกว่านั้น ว่าคนที่มาใส่นะเป็นหญิงเป็นชาย นะก็แต่งตัวยังไงอายุคราวไหนนะ โอ้นางเอกหนังมาใส่บาตรเองจะได้อย่างนั้นไม่มี นะครับเลยไปแล้วไปสนใจถือสาระไปแล้ว เพราะฉะนั้นตัวอย่างของพระติสสะเถระที่อยู่ในถ้ำใหญ่ชื่อกุลุนทกะได้ชัดแล้ว นะครับ เข้าไปในพระราชนิเวศของพระราชา พระราชาพร้อมทั้งพระราชินีมา พบท่านเมื่อไหร่เสด็จมาเจอท่านเมื่อไหร่ นะครับ ส่งไว้ นะท่านก็กำหนดอยู่แต่ว่าเป็นเรื่องของพระราชา แค่นั้นเองในใจของท่านจึง กล่าวอยู่แค่นี้ว่าสุขีโหตุมหาราชา นะขอ มหาราชเจ้าจงทรง มีความสุขเถิดแค่นี้เท่านั้นเอง ทำให้พระอื่นๆทักท้วงพระราชินีก็มาพูดถึงพระราชาเท่านั้นแหละ ท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้กำหนดนี่พระราชานี่พระราชาชินีเพราะฉะนั้นต้องพูดให้ครบ ไม่ได้กำหนดก็พูดไปเห็นว่าเป็นเรื่องพระราชาก็แค่นั้นนะครับ นี่ตัวอย่างของ พระโยคาวจรผู้ สำรวมอินทรีย์ได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอินทรียสังวรศีเนี่ยจึงมีส่วนต่างกันอยู่นะครับ ปาติโมกขสังวรศีเนี่ยนะคือว่า รูปเสียงเป็นต้นเป็นวิสภาคะคือไม่มีส่วนเข้ากับการประพฤติพรหมจรรย์ของท่าน ไปสนใจจะดูไปสนใจจะฟังเป็นอันตรายต่อพรหมจรรย์ก็อย่าดูอย่าฟัง นะนี่คือปาติโมกขสังวร จะดูจะฟังก็ไอ้ที่รูป เสียงที่มันไม่เป็นวิสภาคะเท่านั้น นะครับ เพื่อกูลแก่พรหมจรรย์เท่านั้นแต่ถึงกระนั้นนะก็ยังไม่พอ นะเวลาที่จำ เวลาที่เห็นที่ได้ยินต้องสำรวมด้วย อย่างนี้ถึงจะคือต้องมีสติอย่างนี้เป็นอินทรียสังวรศีลไปคนละขั้นกัน ตกลง นะปาติโมกขสังวรศีลเป็นไปในเวลาดู เวลาฟัง เป็นต้น แต่ว่าอินทรียสังวรศีลเป็นไปในเวลาเห็น ในเวลาได้ยินเป็นต้น ดู ฟังเห็นได้ยินต่างกันไหมหรือว่าเหมือนกัน การดูกับการเห็นเหมือนกันไหม นะ การดูเนี่ยเป็นอิริยาบถนะครับเป็นรูปธรรมไอ้ที่เหลียวไปดู นะเหลือบไปดูข้างนั้นข้างนี้เป็นรูปธรรมเป็นอิริยาบถย่อย นะครับ นะเห็นไหมครับ ในมหาสติปัฏฐานสูตรนะครับ นะ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานนะเป็น เรื่องการพิจารณารูปธรรมทั้งนั้น มันมีอยู่หมวดหนึ่งท่านเรียกว่า สัมปชัญญะบัพ นะคือว่าเป็นหมวดที่ใช้สัมปชัญญะมากเป็นพิเศษ นะสัมปชัญญะบัพนั้นก็มีตั้ง7ใน7ข้อนะมีอยู่ข้อหนึ่ง นะ อาโลกิเตวิโลกิเตสัมปชานการีโหติแปลว่าเป็นผู้มีปกติ ทำความรู้สึกตัวในการดูในการเหลียวดู นะก็แสดงว่าการดูการเหลียวดูอะไรอย่างที่ว่าเนี่ยเป็นเรื่องของรูป นะครับ นะถึงเกี่ยวกับการฟังอะไรก็ทำนองนี้นะ ทีนี้ การเห็นการได้ยินล่ะ เป็นอะไร เป็นรูปหรือเป็นนาม เป็นนามต่างหาก นะคนละอย่างกันนะเห็นชัดเลยถ้าเอาเรื่องรูปเรื่องนามมาจำแนกปาติโมกขสังวรศีลเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่าเป็นเรื่องของการใช้กายกับวาจา กายวาจาเป็นเรื่องรูปธรรมทั้งนั้นนะครับ ใช้กายกับวาจาอย่างนี้ก็ใช้กายเหลือบดูอะไรต่ออะไรเวลาพูดก็กำหนดซะก่อนนะ ก็เรื่องของรูปธรรมนะวาจาก็รูปธรรม นะครับขยับปากเอาเพดาน เอาริมฝีปากบนจด ริมฝีปากล่าง นะเอาอะไรนะ เอาลิ้นกระทบเพดานปาก เพื่อที่จะเปล่ง เสียงออกไปบนเรื่องของรูปธรรมเป็นอิริยาบถย่อย นะครับ ตรงนี้เป็นปาติโมกขสังวรศีล ตอนดูตอนฟังเป็นตอนพูดเป็นต้นเนี่ยนะครับ นะ แต่ว่าถ้าเป็นอินทรียสังวรศีลนะตอนเห็นเข้าไปแล้ว นะจริงอยู่รูปนั้นจะควร เราเห็นว่าไม่ดูจึงไม่ดู นะเห็นว่าควรจะดูจึงดูเพราะว่ามันสำเร็จประโยชน์ดังกล่าว ถึงกระนั้นก็ตามไม่มีการถือเอานิมิตอนุพยัญชนะในเวลาที่เห็น นะครับตรงนี้เป็นอินทรียสังวรศีล นะครับเอาสติมาตั้งอยู่ที่ตา ว่าอย่างนั้นตั้งอยู่ที่ตาคือตั้งอยู่ในอะไร ตั้งอยู่ที่นามเห็น นะครับ เพราะเวลานั้นมันมีการเห็นชื่อว่ามาตั้งอยู่ที่ตาก็คือมาตั้งอยู่ที่การเห็นนั่นเองการเห็นนี่เป็นนามพอมีติสำรับสำรวมอยู่ที่นามเห็นอย่างนี้ก็ไม่มีการถือเอานิมิตในภาพที่เห็นนะครับสติมาโวเวอยู่ที่ตรงนี้เห็นก็เห็นไป ก็หมายรู้กันไปนะครับ แค่จะจับเอาประโยชน์ที่ประสงค์เท่านั้น ไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลินในภาพที่เห็นเป็นต้นแต่ประการใด นะครับ เป็นอันว่าท่านทั้งหลายนะก็ ถามมาก็ตอบถูกนะครับ ตอบถูก เรียกว่าผ่าน เรียนต่อไปได้ ทีนี้อาชีวะปาริสุทธิศีลบ้างนะครับ ก็อินทรียสังวรภิกษุพึงทำให้พร้อมได้โดยสติฉันใดอาชีวะปาริสุทธิก็พึงทำให้ถึงพร้อมด้วยได้โดยวิริยะฉันนั้น นะ อาชีวะปาริสุทธิถ้าหากว่า เราไปเทียบกับไอ้ที่เราเรียนในด้านพระอภิธรรมนะก็คือสัมมาอาชีวะ ประเภทไหนทราบไหมในสามอย่าง วิริยะสัมมาชีวะเจตนาสัมมาชีวะวิรติสัมมาชีวะประเภทไหน ไม่ใช่วิรติ นะวิริยะสัมมาชีวะนะ มันเรื่องของการหาเลี้ยงชีพจริงๆเลย นะครับเท่าที่ท่านเรียนมาแล้วอาชีวะเห็นไหมก็เกี่ยวกับว่าพระ นะ หาอะไรนะหาบิณฑบาต นะครับถ้าเป็นมิจฉาอาชีวะก็เกี่ยวกับเที่ยวไปทำนิมิตทำโอภาสนะ อะไรต่ออะไรที่นับว่าเป็นการแสวงหาที่ ไม่ถูกต้องไม่ชอบเป็นอเนสนา หรือว่าผิด ตาม ผิด ต่อสิกขาบทที่ทรงบัญญัติไว้ นะครับต้องการปัจจัยก็อวดอุตริมนุสธรรมให้เขานับถือก็น้อมนำเอาปัจจัยมาถวาย อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเป็นประเภทวิริยะ สัมมาชีวะ นะครับอาชีวะปาริสุทธิ์ในที่นี้นะ แล้วก็ลงกันพอดีเห็นไหมครับท่านบอกว่า ทำให้ถึงพร้อมได้ด้วยวิริยะเห็นไหม ถึงทำให้ถึงพร้อมได้ด้วยวิริยะพูดง่ายๆว่าจะสำเร็จได้ก็ด้วยอาศัยวิริยะอาศัยความเพียร ไม่งั้นแล้วสัมมาอาชีวะที่นับว่าเป็นอาชีวะปาริสุทธิศีลในที่นี้ก็จะสำเร็จไม่ได้ เพราะว่าอาชีวะปาริสุทธินั้นมีวิริยะเป็นเหตุให้สำเร็จ นะ เพราะความเพียรที่ภิกษุปรารภแล้วโดยชอบเป็นเหตุแห่งการละมิจฉาอาชีวะ ลองเป็นคนขี้เกียจนะ ในการแสวงหาบิณฑบาต นะครับไอ้ความขี้เกียจท้อถอยอย่างนั้นนะครับเป็นช่องทางแห่ง มิจฉาอาชีวะได้ดีทีเดียว แต่ถ้าหากว่า ไม่ขี้เกียจนะครับปรารภความเพียรไม่ย่อท้อในอันที่จะแสวงหาปัจจัย แม้ว่าสถานที่ที่จะเที่ยวบิณฑบาตอยู่ไกลเพียงแค่ไหนเพียงใดก็ตามก็ไม่ย่อท้ออย่างนี้อาชีวะนั้นจะมีโอกาสบริสุทธิ์ได้ นะ <coughs> จึงอยู่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตกิจนิมนต์ไว้ นะแต่ถ้าหากว่า ท่านไม่ถือว่าเป็นของเป็นครั้งเป็นคราวเป็นอดิเรกลาภทำนองนั้นนะลาภเกิน นะถือเป็นสาระว่าเราจะเลี้ยงชีพด้วยวิธีการอย่างนี้คือรับนิมนต์เขาล่ำไป นะครับไม่ช้าไม่นานอาชีวะเสียหายหมดการเข้าไปคลุกคลีกันในตระกูลนะครับอย่าว่าแต่อาชีวะเสียหาย อะไรอะไรก็หมดเลยบางทีอาจจะต้องสึก นะครับ ไม่อาจจะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ได้ บ้านเก่าผมอะนะ บ้านติดติดเพื่อนบ้านนะแม้มีศรัทธาใส่บาตรพระ ทุกเช้าทุกเช้าก็มีการทักทายปราศัยกันบ้างอะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่อย่างนั้น นะครับ แรกแรกพระมารับบิณฑบาตแล้วก็ไปเลยกลับวัดเลย หลังๆก็หยุดคุยกันหน่อยนะ ถึงไปโอภาปราศัย นะหลังๆต่อจากนั้นอีกไม่ใช่หน่อยค่อนข้างนาน ยืนนะยืนนาน ก็ไป แล้วต่อจากนั้นอีกเขาเห็นว่าพระคุยนานก็เกรงใจท่านก็นิมนต์นะก็ไปเข้าข้างในฉันที่ข้างในเลย นะปรากฏว่าต่อจากนั้นอีกที นะไม่ต้องมีบาตรไม่ต้องถือบาตรมา ตรงมาฉันที่นี่เลยแต่ก็อยู่โอเอคุยกับเขานะ และต่อมาก็อันตรธานหายวับไปเลย ผมก็นึกว่าสึก นะฮะเป็นธรรมดาก็ยังหนุ่มเนี่ยส่วนมากก็บวชก็ไม่นาน ก็เกิดไปถามก็นะเอ๊ะเดี๋ยวหมู่นี้ไม่เห็นหน้าพระ มารับบิณฑบาตท่านสึกหรือยังไง นะ คำที่ได้ยินนะทำเป็นเหตุให้สะดุ้ง นะอย่าไปพูดถึงมัน อะไรกันพระทำไมต้องใช้คำว่ามัน นะไม่ทันได้ถามอะไรเล่าเอง นะ มันมาแล้วมันพาลูกสาวผมไปด้วยว่ามันนะคือหนีไปเลยลองหายอันตรธานหายจ้อยไปเลย นั่นก็คือการเข้าไปคลุกคลีกับตระกูลมากไป จนเกิดความสนับสนุนอะไรนะสนิทสนมคุ้นเคย กับคนในตระกูลนั้น ซึ่ง ก็มักจะมี สตรีหญิงสาวอะไรอย่างนี้ นะเพศมันผิดกันอยู่แล้วนะครับไปสนิทสนมคุ้นเคยกันอย่างนั้นนะ <coughs> ก็มีการอะไรนะ เยื่อใยกัน เป็นพิเศษเข้ามาหน่อยคราวนี้ก็เรียกว่าปรารถนาจะพบเห็นกันอยู่บ่อยๆนะจะทำยังไงให้พบเห็นกันตลอดเวลา ก็ต้องไปอยู่ด้วยกันนะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เรียกว่าหมดเลยพรหมจรรย์ทั้งสิ้นพังคลืนนะครับ <coughs> และอาชีวะนั้นไม่ต้องพูดถึงถ้าไปคลุกคลีก็อย่างนั้น นะก็ต้องมีการออกปากว่าอาตมาชอบอย่างนั้นไม่ชอบอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับ อาชีวะนั่นก็เสียไปเลยบางทีเขายังไม่ทันประเคนอาศัยความสนิทสนมก็หยิบจับเอาเสียเลยทีเดียว นะครับ <coughs> นี่คือเป็นเพราะขาดความเพียรเกิดย่อท้อติดความสบายนั่นเองนะพระที่อาชีวะเสียหายมีอย่างเดียวเท่านั้นติดความสะดวกสบาย แต่จนกระทั่งเป็นพระขี้เกียจ คราวนี้นะครับ มิจฉาชีวะอะไรก็เกิดได้ง่ายนะครับพูดง่ายๆว่า <coughs> การเลี้ยงชีพโดยวิธีการที่นับว่าเป็นอเนสนาการแสวงหาที่ไม่ชอบก็ดี ผิดต่อสิกขาบทบัญญัติก็ดีเกิดได้โดยง่ายนะครับ